รู้เรื่องประกันก่อนที่จะโดนตัวแทนประกันหลอก เดี๋ยววันนี้พี่เลจะมาให้ข้อมูลเรื่องของประกันชีวิตแบบคร่าวๆนะครับ เอาแบบหลักๆเลย ถ้าน้องเป็นตัวแทนประกันชีวิตใหม่ หรือไม่ใช่ตัวแทนก็ได้ เอาแบบเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลนะครับ เอาแบบพูดคุยกันแบบพี่น้องคุยกันเข้าใจง่าย ๆ เริ่มแบบนี้ครับ ประกันชีวิตอยากให้มองแค่ 2 แบบหลักๆก่อนใหญ่ๆเลยนะ ก็คือเรื่องของประกันที่เขาเรียกว่าตระกูลตลอดชีพ กับแบบสะสมทรัพย์ เอาแค่ 2 ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวถ้าเชิงลึกกว่านั้นเรื่องของบำนาญเรื่องของประกันควบการลงทุนอ่ะกลุ่มนี้เดี๋ยวว่ากันขออย่างเดียว ให้จำหลักทั้ง 2 ตัวไว้ก่อนว่า แบบประกันพื้นฐานเนี่ยเป็นแบบตลอดชีพกับแบบสะสมทรัพย์ จุดแข็งของตลอดชีพคืออะไรเหมือนตามชื่อเลยครับคำว่าตลอดชีพแสดงว่าเน้นความยาว เน้นความคุ้มครองที่ยาวๆคำถามง่ายๆ เวลาเราจะมีความคุ้มครองดีๆเนี่ยเราอยากมีแค่สั้นๆ แวบเดียว หรือแบบยาวๆตราบเท่าชีวิตเราครับ ถ้าคำตอบคือก็ยาวสิพี่เล เพราะว่าความคุ้มครอง เช่น ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง หรือประกันอุบัติเหตุต่างๆ กลุ่มพวกนี้เขาเรียกว่าสัญญาเพิ่มเติม สัญญาเพิ่มเติมที่พูดมาเมื่อกี้เขาไม่สามารถอยู่เดี่ยวๆหรือซื้อเดี่ยวๆได้ จะต้องมีสัญญาหลักหรือที่เรียกว่าแบบประกัน ยกตัวอย่างเป็นรูปภาพให้เราเข้าใจ สัญญาหลักหรือแบบประกันเปรียบเสมือนหัวรถจักรรถไฟ หัวจักรรถไฟ แล้วถึงจะมีโบกี้ ส่วนโบกี้อันนี้แหละ จะเรียกว่าสัญญาเพิ่มเติม ซึ่งเริ่มตั้งแต่ประกันสุขภาพเป็นตู้แรกอ่ะอยากมีเรื่องของโรคร้ายแรงด้วยใช่ไหมก็เป็นโบกี้ที่ 2 อยากมีชดเชยรายได้จากการนอนโรงพยาบาล ก็เป็นโบกี้ที่ 3 หรือแม้กระทั่งประกันอุบัติเหตุ ก็เอามาพ่วงเป็นแบบนี้ ดังนั้นงบในแต่ละบ้านหรือความกังวลของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน โบกี้ก็หยิบใส่หยิบออกตามความต้องการ แต่ที่แน่ๆ รถไฟคันนี้ จะเดินทางได้ก็ต้องมีหัวจักร ซึ่งวันนี้พี่เล่ก็เลยอยากให้ทุกคนมีแบบประกันตลอดชีพ เพื่อเน้นความคุ้มครอง หลังจากนั้นค่อยมาวางแผนการเงินเป็นสะสมทรัพย์เป็นเงินออมไป โอเคไหม